อืม กินอย่างนี้หมดใบนะอิ่ม
ผสมไปเลยอร่อย
อืม อืม
สวัสดีครับอยู่กับผม DinoSaurChannel วันนี้เราจะมากินปลาเผากันนะครับก็จะมีปลาเผาหนึ่งตัว ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กแล้วก็ผักแล้วก็ขนมจีนข้าวเหนียว2ห่อ ผักกาดผักอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็มีขนมจีน1ถุงที่มันแถมมาให้อันนี้ข้าวเหนียวเราซื้อมานะครับแล้วก็จะมีไก่3ไม้เป็นตับเป็นตูดอะไรเนี่ยเราไม่พูดมากทำเพลงนะครับน้องๆเราไปกินกันเลยนะครับเริ่ม กินเลย นี่เปิดปลาให้เมียดู เขาหั่นตรงไหนนะ โอ้โหเสร็จ ไม่รู้ว่าปลาสดหรือเปล่านะแต่มันติดหนังนี่มันสดไหมมันจะไม่สดเลย เราไม่กล้ากินเลย ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนเนี่ยมันติดหนังอะ
นี่แหละปลาสด
ไม่สดถ้าติดหนัง แต่ก็ไม่ค่อยติดนะ นี่ไงนี่ไง มีแต่เกลือทั้งนั้น ดูเห็นปลาไหม เนื้อปลา เอาข้าวเหนียวไหม ไหนลองชิมเนื้อปลาดิว่ามันสดหรือเปล่า ไม่รู้เลยว่าสดหรือไม่สด แต่ไม่ค่อยคาวนะ กลิ่นดีกลิ่นไม่ค่อยมีกลิ่น นี่ผักอะไรอะแถวบ้านเขาเรียกว่าเบอร์อีเลิศ
อะไรคือไม่เลย
เบอร์อีเลิศ นี่ เนี่ยแบบเนี้ย มีโหระพาด้วย นี่ทุกคนดูนะ อุ๊ยหยุด
อืมอืม อร่อยไหม ความแบบรุ่มร่ำคือเบ้ย
ข้าวเหนียวด้วย น้ำจิ้มอร่อยดีนะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้ม
อร่อยอะถั่ว
น่าจะเป็นถั่วตัด ตูดไก่นะครับ อร่อย งั้นเขาห่อให้ไหม จะห่อเองเหรอ
เอาเองดีกว่า
เขาห่อคำใหญ่นะ
ดูเสือผักดูเสือผักน่ากลัวมากเลย
มันจะอร่อยไหม
มันแก่มันจะขมไหมอ่ะอันเนี้ย
กินไปอร่อย ขนมจีนมีนิดเดียวเองอ่ะเนาะเสียดายนะไม่ได้ซื้อเพิ่ม ปลาเหมือนไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ หรือว่ามันสดวะแต่มันเขา ปิ้งจนแห้ง
อืม
มีก้างเลยวะ แต่น้ำจิ้มอันนี้อร่อยดีนะ ผสมไปเลยอร่อย คำเดียวคืออิ่มอ่ะคำใหญ่ๆอ่ะ ไม่ได้กินปลานานมากเลยนะ ตั้งแต่ไปสมุยค่ะตั้งแต่ไปเกาะสมุยอ่ะ
อืม
ถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนกลางคืนก็ขอโทษด้วยนะครับผม อร่อย เนี่ยสองใบผสมกัน ก็โหระอันนี้เขาเรียกโหระพาใช่ไหม ปลาตัวเบิ่มๆ จะไปเยอะเลยเพราะว่ากินสองคนไง ส่วนเนี้ยมันแบบออกมันๆอร่อย เนี่ยใส่ขนมจีนด้วย เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
หอมปะ เมื่อกี้กล้องก็ดับไปนะเพราะว่าโทรศัพท์มันแบตร้อนไง มันเลยตัด แต่ตอนนี้เปิดแอร์อาจจะมีเสียงแอร์นิดนึงนะครับทุกคน มีใครชอบกินปลาเผาเหมือนผมบ้างอ่ะ หอยปะอร่อย
อิ่มแล้วอ่ะ
คำใหญ่ไงกินคำใหญ่ๆไงแป๊บเดียวอิ่มอ่ะ ใช้มือจับนะขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน
อันสีดำๆมันคืออะไรเกลือไหมเหรอ
ใช่
ถ้าจะกินปลาเผาให้อร่อยต้องแบบน้ำจิ้มที่ว่าเด็ดด้วยนะ
อือฮึแต่นี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ เนี่ยห่อไปเนี้ย
ไม่ค่อยเผ็ดแต่ว่ามันกลมกล่อม
ใช้ได้ ปลาก็ไม่ค่อยขาว
กินอย่างนี้หมดใบนะอิ่ม
อืม
ไม่หมดใบก็อิ่มใบเยอะ อันนี้เขาเรียกว่าผักสลัด
อือฮึ
ถ้าอันนี้นะ เขาเรียกว่าอะไร
ไอสัตว์ ให้กินปลาพวกนี้ต้องระวังก้างด้วยนะน้องๆ เพราะว่าก้างมันใหญ่มาก เนี่ย
ข้าวไม่เจาะเลย
อันนี้ตูดไก่อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย อุ้ยโทษที
ถ้าเหลือเขาบอกว่ากินข้าวอร่อย ใช่ไหม
เขาก็เห็นตัวเลยตลอด
เขาไม่ได้เลอนะเขาไม่เคยเลอ
อุ้ยโทษที อู้ดูกลางเลย
มีแต่เลอว่ารักแถมเออใช่ไหม
เยอะนะเบอร์หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันต้องบอกเบอร์ว่ารักแถบไม่ใช่เลยว่ารักแถบ
แถบว่ารักเธอ
มั่ว นี่คำเล็กๆไม่ใหญ่มาก
เนี่ยตรงเนี้ย มัน
นะ ไม่เห็นนะไม่ออก ก็ไม่กล้ากินหรอ
กินได้ ก็กินแต่คำบึ้มบัง
ฮะ มันก็จะได้อร่อยไหม
เอาเดี๋ยวพี่เรากินคนเดียวหมดเลยค่ะโอ้หล่นไปรุ่นอันนึง พี่มากค่ะ
อ๋อนี่ทำไมอ่ะ
จริงเลยเพราะว่าเขาถูพื้นด้วยน้ำยาไม่ใช่น้ำเปล่า ก็ช็อกตายหา สวยไปได้ไหม อือหือ ชอบอย่างนี้แหละชอบเวลาที่เขากินอะไรแล้วอร่อยตลอด กินแบบอือหือ
อิ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้กลัวตายเร็ว กลัวไม่แก่
นอนเร็วๆจะได้แก่
ตอนนี้แก่แล้ว
ไม่ผมมันเป็นไขมัน
เฮ้ยไม่ขมอ่ะ น่าจะอร่อยอ่ะ ขอคำเบิ่มๆคำสุดท้ายนะ คำเบิ่มๆ
เออทำไม่รู้
นี่ มีแต่ไข่แบบมันปลามันๆอ่ะ ใส่ปลาเยอะๆเยอะๆแบบเยอะจริงๆอ่ะอุ้ยเอาหยิบก้างมาให้หน่อย โอ้ร้อนร้อนร้อน ปลาก็แบบร้อนๆกำลังดีอ่ะอุ้ยดูก้างที่หายละมีก้างแล้วมั้ยเนี่ย
ไม่มีหรอก
ต้องดูให้ละเอียดนะทุกคนเพราะมีก้างว่าก้างมันใหญ่มากติดคอ ตายได้เลยเนี่ย เบิ่มๆของแท้
ไม่จิ้มถั่วตัดมันอร่อยว่ะ
ใช่ได้มันเหมือนน้ำจิ้มสามรสอ่ะ
อ้าว อร่อย อื้อหือ อือหือ
ว้า
อย่าเพิ่งอ้วกนะคะพี่น้อง <laughs> อดใจไว้ก่อน <laughs> ควบคุมไว้ก่อน
ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆดูดิเกือบหมดอ่ะหมดทุกอย่างอ่ะดู อร่อยสุดๆถ้าอยากน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปแกล้งหรือคลิปกินอีกก็เม้นมาได้นะครับน้องๆถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พี่หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับน้องๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย